10 เรื่องจริงออกัส วชิรวิชญ์ประวัติและเรื่องราวของพระเอกน้องใหม่มาแรงช่อง 3 หากจะพูดถึงนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งสุดฮอตขวัญใจสาวๆยุคนี้ หนึ่งในนั้นคงมีชื่อพระเอกยิ้มสวยออกัส วชิรวิชญ์ ไพศาลกุลวงศ์ที่แจ้งเกิดจากผลงานซีรีส์โดนใจวัยรุ่น Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบและคว้าใจแฟนๆโดยเฉพาะสาวๆไปครองทั่วบ้านทั่วเมืองจากบทอาซีละครกรงกรรม ด้วยเสน่ห์ที่ล้นเหลือทำให้ตอนนี้เจ้าตัวฮอตฮิตติดลมบนไปแล้วแถมยังขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวในละครแม่ครัวคนใหม่ออกอากาศทางช่อง 3 เอาใจแฟนๆไปเต็มๆสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพระเอกหนุ่มคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นกับเรื่องจริงที่หลายคนนั้นอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริงวชิรวิชญ์ ไพศาลกุลวงศ์ชื่อเล่นออกัสเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2539 ปัจจุบันอายุ 24 ปี ส่วนสูง 182 เซนติเมตร อาชีพนักแสดง ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่อง 3 เรื่องที่ 2 ทางด้านการศึกษา ออกัส วชิรวิชญ์สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการกีฬา ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนากีฬา คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องที่ 3 จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ ออกัส วชิรวิชญ์เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง และเป็นที่รู้จักจากการแคสติ้งละคร Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบและได้รับเลือกให้รับบทเป็นพีทรองประธานชมรมเชียร์จึงทำให้ออกัสเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น อีกทั้งในเรื่องนี้เขายังเป็นคู่จิ้นกับหนุ่มเงิน อานุภาพเหลืองสดใสอีกด้วย หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยออกัสได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น จากการรับบทอาซีจากละครเรื่องกรงกรรม เรื่องที่ 4 ผลงานสร้างชื่อ ออกัส วชิรวิชญ์แจ้งเกิดจากผลงานซีรีส์โดนใจวัยรุ่น Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบในบทบาทของพีทและตามมาด้วยบทบาท First Class จากซีรีส์ยูปินซีรีส์ และคว้าใจแฟนๆ โดยเฉพาะสาวๆไปครองกันทั่วบ้านทั่วเมืองจากบทบาทอาซีจากละครฮอตกรงกรรมนั่นเอง เรื่องที่ 5 ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จักบทบาทพีทจาก Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ บทบาท First Class จากยูปรินซีรีส์ บทบาทนพดลหรือเอี้ยงจากตะวันยอแสง บทบาทนภัสจาก Notification เตือนนักรักซะเลย บทบาทมงคลหรืออาศีจากกรงกรรม บทบาทโหน่งจากพี่นาค บทบาทหมอปรำจากแม่ครัวคนใหม่ เรื่องที่ 6 ขึ้นแท่นเป็นพระเอกช่อง 3 เต็มตัว ด้วยฝีมือการแสดงที่โดดเด่นและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจึงทำให้หนุ่มคนนี้ได้ขึ้นแท่นพระเอกน้องใหม่มาแรงช่อง 3 อย่างเต็มตัวจากละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ในบทบาทของหมอประรำซึ่งเรื่องนี้เอาใจแฟนๆละครไปเต็มๆ เรื่องที่ 7 ฉายาออกัส Love Sick สำหรับฉายาออกัส Love Sick นี้เป็นฉายาที่แจ้งเกิดในเรื่อง Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบนั่นเอง เรื่องที่ 8 ความใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬาเทนนิสอาชีพ โดยตั้งแต่เด็กนั้นออกัสอยู่มากับกีฬาเทนนิสโดยเริ่มเล่นเทนนิสมาตั้งแต่อายุ 12 ปีได้ไปแข่งถึงระดับจูเนียร์โลกเลยทีเดียวเคยถึงกับลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่ป.4 เพื่อไปสานฝันในอาชีพนักกีฬาเทนนิสซึ่งออกัสได้ไปสอบเทียบวุฒิม.6 GED ของอเมริกาเพื่อที่จะได้ลุยเรื่องเทนนิสได้อย่างเต็มตัวและนั่นจึงเป็นตัวตัดสินให้เรียนเกี่ยวกับกีฬาโดยตรงซึ่งก็คือภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนากีฬาคณะสหเวชศาสตร์นั่นเองโดยเขาเข้าเรียนที่คณะนี้เพราะว่าทำให้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการกีฬาเพื่อทำธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาซึ่งในอนาคตนั้นมีความคิดที่ว่าอยากจะเปิดฟิตเนสเป็นของตัวเองนั่นเอง เรื่องที่ 9 จุดหักเหและทางตันสำหรับเส้นทางนักเทนนิส ออกัส วชิรวิชญ์ได้เล่าว่าตอนนั้นผมก็เป็นนักเทนนิสแข่งระดับเยาวชนไปทัวร์แข่งต่างประเทศแต่ก็ไม่ได้อันดับกลับมาเลยก็เลยทำให้กลับมาดูตัวเองว่าฝีมือเรามันไม่ถึงโอกาสที่จะไประดับโลกแทบไม่มีเลยแต่ด้วยความที่เราฝึกหนักมาก่อนไปแข่งฝึกประมาณ7 ปีเรามุ่งมั่นมากแต่สุดท้ายเจอทางตันก็เลยผิดหวังเจ็บมากอย่างที่เขาว่ากันว่ารักมากก็เจ็บมาก พอเราผิดหวังจากตรงนั้นเราก็ได้เรียนรู้เส้นทางใหม่เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่สิ่งเดียวที่เราถนัดเราอาจจะถนัดหลายอย่างก็ได้เพียงแค่เรายังไม่มีโอกาสได้ลองทำ เรื่องที่ 10 รางวัลที่ได้รับปีพ.ศ. 2559 รางวัลดาวเมขลาสาขานักแสดงชายดาวรุ่ง รางวัลเคสอวอร์ด 2016 ขวัญใจนิตยสารเคสฝ่ายชาย เป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของพระเอกหนุ่มออกัสนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีความมุ่งมั่นไม่แพ้ใครๆแถมฝีมือการแสดงยังเข้าขั้นจนได้ใจแฟนๆไปเต็มๆสำหรับใครที่เป็นแฟนละครของหนุ่มคนนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปรัวๆกับละครที่หนุ่มออกัสเล่นด้วยนะครับ